ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้สวัสดีปีใหม่พี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนทุกท่านค่ะสำหรับข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์วันนี้นอกจากจะนำเสนอภาพบรรยากาศของเทศกาลตรุษจีนแล้วยังมีประเด็นอื่นที่น่าสนใจโดยเฉพาะกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีของนางนลินีทวีสินที่ถูกทางการสหรัฐขึ้นบัญชีดำทำให้เจ้าตัวต้องออกมาชี้แจงเมื่อวานนี้รายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะเริ่มกันที่หน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์มติชนประเด็นพาดหัวข่าวใหญ่เป็นเรื่องของนางนลินีทวีสินรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคนใหม่เปิดแถลงข่าวแจ้งเรื่องถูกสหรัฐขึ้นบัญชีดำโดยเจ้าตัวยืนยันไม่เคยทำธุรกิจกับประธานาธิบดีซิมบับเวและภรรยาบอกแค่ความสัมพันธ์ส่วนตัวซัดสหรัฐกล่าวหาฝ่ายเดียวไม่ให้โอกาสชี้แจงมอบอดีตเจ้าหน้าที่ FBI ติดต่อแก้ข้อกล่าวหาแล้วโวยตกเป็นเหยื่อการเมืองลั่นไม่ลาออกนอกจากนี้หน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์มติชนยังนำเสนอภาพชาวไทยเชื้อสายจีนทำพิธีสักการะดวงวิญญาณบรรพบุรุษและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนื่องในเทศกาลตรุษจีนและภาพของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรที่ถูกโพสต์ลง Facebook โดยนายนพดลปัทมะขณะทำบุญไหว้พระที่หลวงพระบางประเทศลาวหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ก็ให้น้ำหนักข่าวไปเรื่องของนางนลินีทวีสินเช่นกันโดยระบุว่าขอโอกาสทำงานนลินีอ้อนแจ้ง4ประเด็นโดนแบล็คลิสต์ลั่นเหยื่อการเมืองคนสุดท้ายขณะที่ประชาธิปัตย์เดินหน้าเปิดโปงปมพิรุธนลินีอ้างเชื่อมโยงแมวหวังให้ช่วยเคลียร์คดีถูกแอฟริกาใต้สอบใช้ข้อมูลเท็จปั่นหุ้นเหมืองพลอยจี้ยิ่งลักษณ์เปลี่ยนรัฐมนตรีประจำสำนักนายกก่อนถวายสัตย์นอกจากนี้ เดลินิวส์ยังเกาะติดกระแสเทศกาลตรุษจีนนำเสนอข่าวชาวไทยเชื้อสายจีนจำนวนมากเข้ากราบไหว้เทพเจ้าและทำบุญสะเดาะเคราะห์ที่วัดเล่งเน่ยยี่โดยมีตำรวจหญิงหรือกองร้อยน้ำหวานแต่งชุดกี่เพ้าปะปนกับผู้คนคอยดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนบริเวณย่านเยาวราชมากันที่หน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเสนอข่าวนางนลินีทวีสินแถลงโต้แบล็คลิสต์สหรัฐเป็นประเด็นรองส่วนพาดหัวข่าวใหญ่เป็นเรื่องกรมอุทยานเตรียมทำหนังสือถึงองค์การกองทุนสัตว์ป่าสากลขอให้เพิกถอนการมอบรางวัลโนเบลด้านสิ่งแวดล้อมที่มอบให้นายสุวิทย์คุณกิติอดีตรัฐมนตรีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเมื่อต้นปี 2553 ชี้ไม่มีคุณสมบัติเพราะไม่เคยทำกิจกรรมด้านอนุรักษ์เสือหนำซ้ำสมัยนั่งว่าการมีเสือโคร่งถูกฆ่าถลกหนังคาป่าหลายตัวขณะที่เจ้าตัวโต้ลั่นโดนโจมตีเพราะเรื่องการเมืองปิดท้ายกันที่ข่าวเศรษฐกิจกับกรุงเทพธุรกิจโดยพาดหัวข่าวใหญ่ระบุว่านักเศรษฐศาสตร์และนายแบงค์ฟันธงกนง.ประชุมนัดแรกพุธนี้ลดดอกเบี้ย 0.25% รับผลกระทบน้ำท่วมและเศรษฐกิจโลกชะลอ ชี้หมดยุคดอกเบี้ยขาขึ้น มีโอกาสปรับลด 2 ครั้งในครึ่งปีแรก กลับมาติดตามข่าวหน้าหนึ่งได้ที่นี่กับ bangkokvoice.com ค่ะ